สวัสดีค่ะ Charisa from Japan นะคะ topic ของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่เราส่วนตัวชอบมากๆ ชอบฟัง ชอบพูดถึง ชอบเมาท์มอยกับเพื่อนอะไรเงี้ย เรื่องของความรักนั่นเองค่ะ แต่ว่าวันนี้ถ้าจะมาพูดเรื่องความรักการเดทการการคบกันเป็นแฟนอย่างเงี้ย มันก็ซ้ำๆอะเนาะ คือเราก็พูดมาแล้ววนไปวนมาอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ค่ะก็เลยจะมาเล่าอะไรที่มันมากกว่าการเป็นแฟนกัน มากกว่าการคบกันค่ะ ซึ่งนั่นก็คือการแต่งงานนั่นเองค่ะแล้วการแต่งงานในญี่ปุ่นนะมันมีอะไรให้น่าเล่าเหรอ เพราะว่าใครๆเขาก็แต่งงาน คนทั้งโลกเขาก็แต่งงานกันทั้งนั้น คือเมื่อไม่นานมานี้อะค่ะ เราคุยกับคนรู้จักของเราที่นี่คนหนึ่ง เขาก็เป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยแหละ แล้วเขาก็บอกว่า อุ๊ย รู้ไหมว่าล่าสุดเนี่ย เขา เพิ่งไปสมัครใช้บริการหาคู่ชีวิต ไม่ใช่การแบบสมัครเข้าแอปหาคู่ เอ่อ คู่นอน คู่เดท คู่เป็นแฟนกันไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่นี่คือคู่ชีวิตแบบ เจอกัน แมทช์กัน แล้วก็แต่งงานกัน แล้วพอเพื่อนคนนั้นเขาพูดอย่างนี้ปุ๊บ ด้วยความที่เราทำ Charisa from Japan ใช่ไหม มันก็เหมือนเป็นความรับผิดชอบของเราอะ ที่เราจะต้องถามเขาต่อแบบสืบเสาะหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ แล้วก็ subscribe ช่องเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ คลิปใหม่ๆจะลงทุกวันพุธค่ะ แล้วก็ เออ แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ก็คืออยากรู้เรื่องอะไร คิดเห็นยังไงนะคะ สามารถแชร์ประสบการณ์ของตัวเอง หรือว่า เอ่อ แชร์คำถามของตัวเองในคอมเมนต์ก็ได้นะโอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามช่องเรามานานพอสมควรอาจจะยังพอจำได้ว่าเมื่อก่อนเมื่อนานนานมาแล้วอะเราเคยทำ เอ่อ เรื่องเกี่ยวกับวิธีการหาคู่ในญี่ปุ่นนะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยหาคู่กันแบบไหนบ้าง ซึ่งตอนนั้นน่ะเราจะเจาะจงไปในเฉพาะเรื่องของแบบหาคู่แบบหาแฟนหาคู่เดท แล้วก็อยู่ในกลุ่มวัยที่เป็น เป็นเจน เอ่อ เราอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าเจนที่เด็กลงไปอีก อย่างเช่นการใช้แอปหาคู่พวก Tinder พวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าเราไปเจออยู่บทความนึงค่ะ ซึ่งมันน่าสนใจมากเลย เพราะว่าเขาบอกว่า หนึ่งในหกคู่แต่งงานในประเทศญี่ปุ่นนะคะ มาจากการคนกัตสึ คนกัตสึคืออะไร คนกัตสึก็คือ matchmaking service ค่ะ ซึ่งก็แล้วแต่รูปแบบเลยความสร้างสรรค์ของแต่ละที่เลยว่าเขาจะจัดเอ่อ service ของเขายังไงบ้าง จะเป็นแบบ matchmaking service เป็นบริษัทจริงจัง เป็นกิจลักษณะเลยก็ได้ แล้วก็ให้คนเข้าไปสมัคร แล้วเขาก็จับคู่ให้กันอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าจะเป็นการจัดงานแบบ อีเวนต์ และให้คนแบบจ่ายค่าซื้อตั๋วเข้าไปใน อีเวนต์ ในปาร์ตี้นั้นๆ แล้วก็ไปเจอกัน ปาร์ต้งปาร์ตี้เฮฮาสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นงานในรูปแบบไหนที่จัดขึ้นมาเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นคนกัตสึเป้าหมายของคนที่เข้าไปจอยในงานนั้นจะมีเป้าหมายเดียวกันก็คือการแต่งงานนั่นเองค่ะ แล้วสำหรับเพื่อนเราที่เราไปดูดข้อมูลเขามาเนี่ยค่ะ เขาก็ใช้ service เอ่อ เป็นบริษัทเนาะ บริษัทหาคู่เลย ซึ่งมันเป็นบริษัทเลยอ่ะ มันดูมีความจริงจังแบบจริงจังมากๆอะไรเงี้ย เราก็เลยคิดว่า เอ้ย มันน่าสนใจดีลองคุยกับเขาต่อ เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนแรกที่เขา เอ่อ เจอบริษัทนี้อะค่ะ เขาก็ติดต่อไปสมัครไป ซึ่งในการสมัครเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบว่าผมชื่อนี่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 อยากหาคู่ที่สเปคเป็นแบบนี้นี่นี่นี่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไปหาให้อย่างนี้มันไม่ใช่นะคะ ในขั้นตอนของการสมัครอะคุณต้องยื่นเอกสารซึ่งเยอะมากๆ แล้วก็จะต้องมีการ background check ที่ก็ค่อนข้างละเอียดประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็มองว่าเออมันก็เป็นความปลอดภัยของทั้งสองฝ่ายดีนะ คือเอกสารที่จะต้องยื่นเนี่ยมันก็จะมีพวกเอกสารทางการเงิน เอกสารระบุตัวตน เอกสารแบบใบเกิดทะเบียนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอกสารที่เป็นตัวตนของเราทั้งหมด รวมไปถึงก็แน่นอนก็ต้องเอ่อระบุไปด้วยว่าคนที่เรามองหาเนี่ยประมาณไหน เวลาเขาเอ่อไปคัดเลือกฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะได้แบบคัดเลือกถูกว่าเออต้องเป็นคนนี้นะต้องแมทช์กับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้เราก็แอบสงสัยเหมือนกันนะว่าไอ้คู่ที่เขาพูดถึงอ่ะเขาจับคู่ให้แค่คู่ชายแล้วก็หญิงอย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่าถ้าเราเป็นเกย์เป็นเลสเบี้ยนเป็น แอล จี บี ที อย่างเงี้ยเราสามารถใช้บริการนี้ได้ไหม อันนี้คือติดดอกจันไว้เลยว่าเราไม่รู้ แต่เราเดานะคะว่ามันอาจจะยังไม่ได้ หรือถ้าได้เราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน หรือว่าอาจจะโดนกินตังฟรีหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่ากฎหมายการแต่งงานระหว่างชายรักชายหญิงรักหญิงด้วยกันอะไรเงี้ย คือมันยังไม่ มันยังไม่ได้แบบเปิดกว้างมากเท่ากับประเทศทางฝั่งตะวันตกอะไรเงี้ยค่ะ เพราะดูอย่างในข่าวศาลซัปโปโรใช่ไหมคะ ที่เขามีคำวินิจฉัยว่าแบบเออคนที่เป็น แอล จี บี ที ไม่ควรจะแต่งงานกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ควรได้รับสิทธินั้นนะ เพราะว่ามันขัดกับธรรมเนียมประเพณีความเชื่ออันดีงามแบบก็ Ice Age ประมาณหนึ่งนะคะ แต่มันก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าในสังคมที่มีความ Ice Age ประมาณนี้อ่ะ มันอาจจะทำให้บริการแบบนี้มันไม่ได้ครอบคลุมไปถึง แอล จี บี ที ด้วยมั้ง ทีนี้ลองกลับมาที่กระบวนการค่ะว่าหลังจากที่ยื่นเอกสารอะไรเสร็จแล้วเนี่ยต้องทำยังไงต่อ บริษัทแบบนี้นะคะเขาจะให้บริการปรึกษาแบบเหมือน consulting firm เลย business consulting หรือว่าเอ่อเป็น consulting ที่แบบซีเรียสจริงจังเลยอะเขาจะมีการแนะนำทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับการเดทและการใช้ชีวิตคู่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเดทแรกควรจะแต่งตัวยังไง เดทแรกควรจะไปที่ไหน ควรจะพูดอะไร ควรจะทำท่าทียังไง แสดงออกยังไง เอ่อ ฟังมากกว่าพูด พูดมากกว่าฟัง หรือควรพูดเรื่องอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะไกด์เราแบบ step by step ทุกๆอย่าง ทุกๆฝีก้าวเลยค่ะ เมื่อเอกสารของเรา background check ทุกอย่างผ่านเนี่ย เขาก็จะเริ่มขั้นตอนของการค้นหาบุคคลคนนั้นของเราค่ะ ก็คือคนที่เข้ามาติดต่อบริษัทเหมือนกันว่าอยากได้คู่ประมาณนี้ประมาณนี้นะ แล้วเขาก็บอกเออคนนี้เขา ความต้องการเหมือนกันนะ เขาแบบมีอะไรคล้ายๆกันนะอะไรเงี้ยเขาก็แบบจับคู่กันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ลองเชิญว่า เอ้ย เราเจอคนนี้นะ ลองมาคุยกันไหมอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งบริษัทเอเจนซี่เนี่ยก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นแบบคนกลางเนาะ หรือว่าถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็คือแบบเป็นคิวปิดนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเขาจะเป็นคิวปิดที่ไม่ได้แผลงศรอะไรขนาดนั้นค่ะ ก็คือเชิญมาคุยกัน ลองไปเดทกันดูซิว่า เอ้ย คุยกันแล้วมันมันคลิกหรือเปล่า ถ้ามันไม่คลิกเรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ แล้วก็แบบเออหาใหม่ เขาก็จะโอเคโอเค กลับไปทำการบ้านใหม่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ตรงจุดเนี้ยค่ะ แล้วก็มีข้อสงสัยเหมือนกัน แล้วก็ถามเพื่อนเราว่า เฮ้ย you ถ้าเกิดว่า you ปฏิเสธเขาไปอย่างเงี้ย เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ไม่ตกลงไม่โอเคกับใครสักคนสักทีอ่ะเขามีกำหนดเวลาไหมมี deadline ไหมว่า you จะแบบต้องถึงแค่เดือนนี้เท่านั้นแล้วหลังจากนั้น service ก็คือจบ เพื่อนเราคนนี้ก็บอกว่าไม่รู้ <laughs> คือเราก็เลยต้องมาหาข้อมูลเอง ซึ่งจริงๆแล้วเขามีแบบ deadline นะ แล้วแต่ที่ค่ะ บริษัทบางที่ก็บอกว่า deadline เป็นจำนวนครั้ง บริษัทบางที่ก็จะ deadline เป็นจำนวนแบบระยะเวลาว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตรงเนี้ยใช้เวลากี่เดือนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะมันต้องมีแหละ deadline เพราะไม่งั้นเราก็จะเปลี่ยนคู่กันสนุกสนานมากแล้วบริษัทก็คงไม่ได้กำไรอะเนาะ ตอนแรกที่เราฟังอะเราก็แบบเฮ้ยมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอทำไมแบบแค่การแต่งตัวแค่การไปเดทอะคุณต้องมีคู่มือเหรอคุณต้องมีคนมาบอกคุณว่า step one two three four อย่างเงี้ยว่าต้องทำยังไงอย่างเงี้ยเหรอแต่พอมานั่งทบทวนกับตัวเองคิดไปคิดมาแล้วก็แบบเออมันก็จริงนะไม่ต้องแบบไม่ต้อง first date ไม่ต้องเดทแรกก็ได้นะคือเดทมาจนถึงเดทที่ร้อยแล้วอย่างเงี้ยแฟนบอกว่าเฮ้ยจะพาไปที่นี่อย่างเงี้ยเรายังยังแบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วเราต้องแต่งตัวยังไงอะไรเงี้ยหลายๆครั้งก็ยังมีการเบรกตัวเองว่าเฮ้ยยังไงดีอะไรเงี้ยก็ต้องไป Google หา reference อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะก็ตกอยู่ในสภาวะแบบนั้นบ้างไม่มากก็น้อยอ่ะหรือว่าสิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกว่ามัน make sense ขึ้นไปอีกก็คือมันเคยมีข่าวเกี่ยวกับญี่ปุ่นเนาะที่บอกว่าในโรงเรียนอ่ะเขามีหลักสูตรสอนเด็กผู้ชายว่าต้องใส่สูทยังไงแบบ social manner เป็นยังไงสอนสอนทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะทั้งนี้เนี่ยก็เพราะว่าไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าเด็กคนนี้อ่ะที่บ้านเขาจะสอนไหมหรือว่าเด็กคนนี้อ่ะเขายังมีคุณพ่ออยู่ที่บ้านสอนผูกเนคไทใส่สูทหรือเปล่าหรือว่าเด็กผู้หญิงอย่างเงี้ยปัญหาของเด็กผู้หญิงก็มีเนาะการเปลี่ยนแปลงของร่างกายตอนเป็นวัยรุ่นการเป็นประจำเดือนอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นให้พ่อสอนเนี่ยพ่อก็เป็นผู้ชายพ่อก็ไม่เคยมีเมนนะพ่อก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงถูกไหมแล้วลูกก็เป็นผู้หญิงแล้วด้วยอย่างเงี้ยพ่อก็คงแบบจะสอนยังไงแต่ถ้าสมมุติว่ามีหลักสูตรมีอะไรที่แบบว่าสอนเขาอะเราว่ามันก็ดีมันก็เลยกลับมาที่เรื่องของการเดทอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะแบบว่ารู้ไปทุกอย่างว่าควรจะทำยังไงมันไม่ใช่ทุกคนที่แบบเป็นธรรมชาติไปซะทุกอย่างอะเราว่าการมีไกด์มีที่ปรึกษาคนที่คอย แบบบอกว่าต้องทำอะไร มันก็ช่วยได้แบบประมาณหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ค่ะเจ้า Konkatsu หรือว่าการบริการหาคู่อะไรแบบนี้ค่ะ มันเป็นวิธีที่ popular ที่สุดในญี่ปุ่น แต่อืมทำไมคนญี่ปุ่นเขาถึงใช้บริการแบบนี้เยอะกันจังเลย หนึ่งก็คือสำหรับคนที่เขามีเป้าหมายแบบชัดเจนมุ่งมั่นมากๆว่าเขาจะแต่งงานเนี้ยค่ะ ซึ่งในความคิดของเขาก็คือ ก็ในเมื่อฉันจะแต่งงานอะทำไมฉันต้องเสียเวลาไปเดท คนนี้ไม่ใช่ เดท คนนั้นก็ไม่ใช่ เดทไปเดทมาลองผิดลองถูกไปไปมามาจนสุดท้ายก็แบบอ้าวไม่ได้แต่งสักที ก็เลยไปหา service ที่แบบว่าการันตีว่า ฉันน่าจะได้เจอคนที่ใช่แบบ แน่ๆชัวร์ๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น ซึ่งอีกหนึ่งเหตุผลที่มันก็น่าจะสอดคล้องแบบสอดรับกันเนี้ยค่ะ ก็คือเรื่องของอายุนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะในญี่ปุ่นมีผู้หญิงที่ใช้บริการอันเนี้ยก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยผู้หญิงกลุ่มเหล่านั้นเนี่ยนอกจากแบบจะอยากแต่งงานแล้วยังมีปัจจัยเรื่องของอายุเข้ามาเป็นตัวกดดันด้วยว่าเฮ้ยฉันจะสามสิบแล้วฉันยังไม่ได้แต่งงานเลยฉันยังไม่มีลูกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็รู้สึกว่าไม่ได้ละฉันต้องทำอะไรสักอย่างฉันต้องรีบแต่งงานฉันต้องรีบมีสามีจะได้รีบมีลูกซึ่งมันก็โยงมาอีกข้อนึงเหมือนกันค่ะเรามีความรู้สึกว่าในสังคมญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ยังมีความคิดที่แบบว่าฉันต้องมีสามีถึงจะมีลูกได้ถ้าเกิดว่าเราหลุดออกไปจากกรอบเนี้ยมันไม่จำเป็นนะว่าเราต้องมีสามีเราถึงจะมีลูกได้อืมมันก็ยังมีวิธีทางวิทยาศาสตร์อื่นๆหรือว่าการรับบุตรบุญธรรมหรืออะไรเงี้ยคือมีอีกหลายวิธีมากแต่ว่าเอ่อเอาเป็นว่าในสังคมนี้เนี่ยเขายังมีค่านิยมแบบนี้อยู่แค่นั้นเองแล้วก็เหตุผลต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องของอัตราการหย่าร้างในประเทศญี่ปุ่นที่มันสูงขึ้นค่ะดังนั้นคนญี่ปุ่นที่แต่งงานแล้วก็หย่าส่วนมากเขาก็อาจจะหย่าตอนที่อายุแบบเริ่มเยอะขึ้นประมาณนึงแล้วไม่ใช่ไม่ใช่วัยรุ่นอีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นคนที่เขามีอายุประมาณหนึ่งแล้วก็แบบเหมือนแต่งงานมาแล้วคือมีความผ่านชีวิตมาแล้วเป็นผู้ใหญ่มาแล้วอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะมีความรู้สึกกล้าๆกลัวๆไม่กล้าที่จะกลับไป ลงสนามอะแบบเฮ้ยเด็กสมัยนี้ใช้ Tinder หาคู่เฮ้ยถ้าให้ฉันไปเล่น Tinder เฮ้ยมันไม่ได้อะอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะมีคนที่คิดแบบนี้ก็เลยแบบหันไปใช้ service แบบนี้จะดีกว่าแล้วก็เหตุผลสุดท้ายในความคิดของเรานะคะมันน่าจะเป็นเรื่องของแบบความบ้างานความหมกมุ่นอยู่กับงานความที่แบบชีวิตนี้อุทิศให้กับงานจนแบบรู้ตัวอีกทีเฮ้ยสี่สิบแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากเลยถ้าฉันเสียเวลาไปเดทอีกก็คงแบบไม่ใช่อ่ะมันถึงเวลาแล้วที่ต้องแต่งงานก็คือแบบใช้บริการหาคู่ไปเลยละกันอืมและสิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นเนี่ยที่ทำให้ Konkatsu เป็นวิธีที่มัน popular มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆในยุคสมัยนี้นะคะคืออย่างนี้ค่ะตัวเลขมาแสดงให้เห็นว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาเนี่ยตัวเลขของคนที่ประสบความสำเร็จจากการใช้บริการ Konkatsu เนี่ยมันมีเยอะขึ้นอย่าง มีนัยสำคัญ คือตัวเลขในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี้ยค่ะ ในบรรดาคู่แต่งงานทั้งหมดในประเทศญี่ปุ่นค่ะ มี สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่เป็นคู่ที่เจอกันใน Konkatsu แล้วตัวเลขเนี่ยก็ดูเหมือนจะมีแนวโน้มที่สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยถ้าเกิดว่าดูตามกราฟแล้วนะคะ ซึ่งเรามีความรู้สึกว่าไอ้ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการที่เราต้องเอ่ออยู่แต่ในบ้านใช่ไหมคะ social distancing ในยุคโควิดอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นยุคที่ทำให้ทุกชีวิตลำบากจริงๆอะ รวมไปถึงชีวิตของการออกไปเดท การไปพบปะผู้คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เนี่ยเราก็ลองมาคิดเล่นๆค่ะว่ามันมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้าง แต่นี่จะเป็นความคิดของเราเองนะคะ ข้อดีหลักๆเลยของมันก็คือการที่เรา ตั้งเป้าหมายอะว่าเราจะแต่งงานอะแล้วเราก็แต่งเลย คือมันก็ง่ายดีเร็วดีสะดวกดีอะค่ะ ถ้าจะมองมุมนั้นนะ ก็ข้อดีอย่างที่สองก็คือมันตัดความเสี่ยง ความเสี่ยงที่แบบว่าเราจะเจอคนที่แบบเฮ้ยคนนี้มาหลอกหรือเปล่า คนนี้แบบโกหกเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าเอเจนซี่เขาเป็นคนสแกนประวัติให้อยู่แล้ว ก็คืออย่างน้อยๆเรื่องการงานการเงินเรื่องชีวิตอาชีพอะไรของเขาอะคือไม่หลอกแน่ๆไง ก็ไม่แน่นะถ้าบริษัทพลาดอะ แต่ก็เป็นว่ามันก็มีอะไรที่มาการันตีแบบประมาณนึงอะค่ะ แล้วก็ข้อดีอีกข้อนึงที่เราคิดว่ามันก็ น่าจะใช่อะ เป็นความเป็นจริงในการใช้ชีวิตคู่เลยก็คือพอคนสองคนแบบโอเครักกันชอบกันเดทกันคุยกันแต่สุดท้ายแบบเป้าหมายคนละอย่างกัน ก็มีหลายคู่ที่จำเป็นต้องแยกทางกันไปใช่ไหมคะ แล้วก็ให้เหตุผลว่าแบบเข้ากันไม่ได้บ้าง เอ่อ เป้าหมายในอนาคตไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สำหรับข้อเสียถามว่ามีไหม เราคิดว่ามี แต่สำหรับเราข้อเสียที่เราคิดไว้อะค่ะ ก็คือว่า มันดูเหมือนจะตั้งใจเกินไปหน่อยอะ คืออย่างนี้ก่อนมันไม่ผิดนะคะทุกคนที่แบบเฮ้ยคนนี้อยากแต่งงาน คนนี้อยากมีลูกอยากมีครอบครัวอะไรเงี้ย คือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะฝันอยากมีอนาคตแบบของตัวเองอะไรเงี้ย แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่า มัน การใช้ชีวิตคู่อะ มันอาจจะไม่ใช่แค่แบบว่าเฮ้ยเราเป้าหมายเดียวกัน เรามาทำอย่างนี้กันเถอะอะไรเงี้ย คือมันอาจจะมีอะไรที่มากกว่านั้นหรือเปล่า แบบว่ามันเป็นระดับที่แบบไม่ใช่ระดับของความเป็นเหตุเป็นผลน่ะ แต่มันเป็นระดับของความรู้สึกอะ ความรักมันไม่ใช่ความมีเหตุผลน่ะ หรือว่าความที่คนสองคนจะอยู่ด้วยกันได้อะ มันอาจจะไม่ใช่ความมีเหตุผลนะ แต่มันคือความที่แบบเรารักกัน เราเข้าใจกัน คนนี้แบบไม่ดีอย่างนี้ โอเค ฉันเข้าใจ เพราะฉันรักเขา แต่ถ้าเกิดว่าเราทำทุกอย่างด้วยเหตุด้วยผลแบบว่าฉันจะแต่งงาน เธออยากแต่งงาน เรามาอยู่ด้วยกันเถอะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบว่ามัน มันไร้อารมณ์ไปนิดนึงนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไอ้การที่มีคนมาบอกว่าเราต้องทำยังไงบ้าง สเต็ป หนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในมุมมองนึงอย่างที่เราบอกไปตอนต้นว่า เออ มันก็ดีเหมือนกันนะ อย่างเงี้ยค่ะ แต่ไอ้มุมมองที่มันเป็นข้อเสีย มันก็มีนะ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเรา ปฏิบัติตามมากเกินไปจนจนมันแข็งอะจนมันไม่เป็นตัวของตัวเอง จนมันแบบดูประดิษฐ์ไปหมดอย่างเงี้ยค่ะ ความสัมพันธ์เราก็อาจจะ based on การประดิษฐ์ก็ได้นะ แต่ย้ำอีกทีนะว่าเราไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะ เพียงแต่ว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่สไตล์ของเรา แต่ว่าไอการที่ใช้ matchmaking Konkatsu อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีอยู่ในวัฒนธรรมของญี่ปุ่นมาอย่างยาวนานอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ใช่แค่ในญี่ปุ่นด้วย ในเอเชียค่ะ ในเมืองจีน หรือว่าเราเชื่อว่าในเมืองไทยเองเนี้ย สมัยก่อนก็มีอะไรแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งนั่นก็คือในรูปแบบของการคลุมถุงชน แต่พอมันเปลี่ยนมาในยุคสมัยนี้ค่ะ ไอการคลุมถุงชนหรือ arrange marriage แบบนั้นเนี่ย มันก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นความแบบให้มีความสมัครใจเพิ่มมากขึ้นจากเมื่อก่อน แทนที่จะแบบคุมคุมถุงชนแบบแต่งงานกันไปเลย ไม่ต้องรู้จักกันอะไรให้มาก ตอนนี้ก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นในรูปแบบของว่าเราเลือกกันเอง แต่ไอ้ข้อเสียนั้นนะคะ มันก็คือความคิดเห็นของเราแค่คนเดียวเนาะ คือมันมองจากมุมมองของเราแค่คนเดียวอาจจะ bias ก็ได้ โอเคค่ะ นี่มันก็คือ Konkatsu ในมุมมองของแบบแค่ความรักเฉยๆ การใช้ชีวิตคู่แบบเอ่อเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า Konkatsu service เนี่ยจริงๆแล้วมันมีอะไรที่ตื้นลึกหนาบางมากกว่านั้น ก็คือรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนตัวยงเลยของบริการพวกนี้ค่ะ ในแต่ละท้องถิ่นนะเนาะเขาก็จะมีรัฐบาลท้องถิ่นของเขาใช่ไหมคะ ซึ่งรัฐบาลท้องถิ่นพวกนี้เขาก็จะให้การสนับสนุนทั้งทางด้านการเงินทั้งการ facilitate เรื่องของสถานที่จัดงานอีเวนต์อะไรต่างๆเนี่ยค่ะ คือเขาก็ช่วยผลักดันเต็มที่ ทั้งนี้เนี่ยเพราะว่าญี่ปุ่นต้องการให้คนแต่งงานกันเยอะขึ้น แล้วก็ มีลูกกันมากขึ้น เพราะว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เข้าสู่สังคมสูงอายุแบบเต็มรูปแบบแล้ว แล้วก็ในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราก็จะต้องรับภาระในการจ่ายภาษีหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆ แต่ในส่วนตัวของเรานะคะ คือ Konkatsu มันแค่ช่วยตอบโจทย์ของคนในเรื่องของ needs อะความต้องการที่จะมีใครสักคนอะความต้องการคู่นอน ความต้องการคู่เที่ยว ความต้องการคู่คิดคู่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่าคนที่เขาแบบแต่งงานแล้วแบบเพื่อที่จะมีลูกเลยอะไรเงี้ยในปัจจุบันอะเราคิดว่ามันน้อยลงแบบน้อยลงมากๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ดูอย่างคลิปที่เราพาไปเที่ยวคารุอิซาวะค่ะ ถ้าทุกคนจำได้อะเราจะโชว์ให้เห็นว่ามันมีตอนนึงที่ เห็นคนเต็มไปหมดเลยเข็นรถเข็นเด็กเต็มไปหมดเลย แต่รถเข็นทั้งหมดในนั้นอะไม่มีบ้านไหนเลยที่มีเด็กเล็ก ไม่มีบ้านไหนเลยที่มีลูก ทุกบ้านมีหมาหมดเลย คือเขาเอาหมาใส่รถเข็นแล้วเขาก็เลี้ยงหมาเหมือนเลี้ยงลูกเงี้ยค่ะ คือเราคิดว่าไอ้บริการหาคู่หรือ Konkatsu ที่รัฐบาลแบบพยายามสนับสนุนนะคะ มันไม่ใช่ ทางที่ เป็นคำตอบของการเพิ่มจำนวนประชากรอะคือบางทีเราก็แค่อยากแต่งงานเฉยๆแต่มันไม่ได้อยากมีลูกอะแล้วเราว่าการที่ญี่ปุ่นอยากจะให้คนมีลูกจริงๆอะเราคิดว่าควรจะแบบไปแก้เรื่องอื่นดีกว่าไหมเรื่องแบบเศรษฐกิจเรื่องของเงินเดือนโครงสร้างสังคมเรื่องปัญหาสังคมที่แบบว่าทำยังไงให้สังคมมันมัน friendly กับเด็กทำให้เด็กเกิดมาแล้วแบบเราสบายใจที่จะเลี้ยงเขาให้เติบโตมาในสังคมแบบนี้ที่ไม่ depress อะอะไรอย่างเงี้ยคือไปไปแก้อะไรแบบนั้นแบบจริงจังมากกว่าการมาให้คนเดทกันหรือเปล่าเพราะว่าคนที่เนี่ยเขาอยากเดทนะเขาอยากมีแฟนนะเขาอยากมีคู่นะถ้าไปถามใครก็แล้วแต่ลอง random ถามใครก็ได้อะแต่พอถามว่าเฮ้ยแล้วอยากมีลูกไหมล่ะอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีกเรื่องนึงอีกอย่างนึงอีกความคิดนึงไปเลยอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าไอ Konkatsu เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของการเพิ่มจำนวนประชากรมากเท่าไหร่อ่ะเป็นยังไงบ้างคะทุกคนคิดว่าแบบอยากจะลองใช้บริการแบบนี้ดูไหมแล้วคิดว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงสำหรับเราอะยอมรับตรงๆว่าเรามีความ bias กับ service แบบนี้อยู่ประมาณนึงแต่ถ้าถามว่าถ้าถึงวันหนึ่งสมมุติว่าสักสามสิบกว่าจะสี่สิบแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากแต่งงานอะอะไรเงี้ยแล้วไม่มีใครให้แต่งสักทีก็ ก็เป็นไปได้มีโอกาสเหมือนกันนะที่เราจะเดินเข้าไปหา service พวกนั้นแล้วก็แบบเออจ่ายเงินให้เขาช่วยหาคู่ให้ก็ก็เป็นไปได้อืมโอเคเนาะก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยนะคะในวันนี้ก็คือมาเมาส์ฆ่าเวลาสนุกสนุกมากกว่าโอเคไปแล้วค่ะเจอกันอีกทีอาทิตย์หน้าค่ะบ๊ายบาย